เริ่มแล้วเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดยามเว็น บรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ บรรยากาศใส่เบ็ดยามเว็น เหมือนเงียกิหลีดครับ มื้อนี้ครับ รอติดตามนะพี่น้อง สิหมานบ่หมานครับ นี่ปลาค่อใหญ่บ่ครับ พอได้ต้มบ่ ครับ ดูวิถีอีสานครับ อีสานบ้านเฮาใส่เบ็ดใส่ก้างหาอยู่หากินครับ <coughs> มาครับ ช่วยกันครับพี่น้อง
ตกหลุม <laughs> ตกกันแท้ ใกล้เถียงนา ทันได้ค่ำปานใด ทันได้มีเสียงจิ้งหรีดเสียงเขียดฮ้อง มีแต่เสียงนก อันนี้เหยื่อจิ้งหรีด อู้ ฮะ มันแม่นได้แล้วบ่
เอ้ย
หุ่น เสียงปลาบ่อน
ดิ้นนี่ไส
ดิ้นอยู่หม่องเฮาใส่หว่างหั้นนี่แหม
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวๆ เข้าไปเบิ่ง
บ่อนบู๊ คือจั่งติดเบ็ดนี่
ติดเบ็ดบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนะ
ไป ไป แม่นบ่ ไปเบิ่ง แม่นบ่
โอ้ย
นั่น แม่นบ่
หลุด
เอ้า หลุดซ้ำ
ใส่เดี๋ยวนี้
เออ เอามาใส่ใหม่ โอ้ย มันหลุดพี่น้องเอ้ย นะ หลุดซ้ำ เหลือแต่เบ็ด <laughs> ยินเสียงปุ๊บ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  หว่างหั้นนี่ มาใส่ใหม่ เนี่ยมาใส่ใหม่ ยังมากินอีกอยู่
ทำได้หมดเลย
ทางจังซี่ล่ะปลานี่ ปลาหลายเด้ ตะกี้เรานี่ก็หลาย
ทำได้หมด
หน่วยมาซิดเบ็ดหลายคักปลา
หมานบ่หมานครับ
เป็นตาปลาหลายอยู่
ปลาเป็นตาหลายครับ เบิ่งส่งครับ พอได้ยินเสียงสวบจุบจับจุบจับใช่ไหมครับ
บรรยากาศทุ่งนา
เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง
เขียวไปหมด งามคักงามแน่
พี่น้องเนาะ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าอยู่นอกก็น่า อยู่บ้านไกลริมเคียงทางประเทศลาวก็ว่าได้เบิ่งแล้วคลายความคิดฮอดบ้านเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดอยู่ไกลบ้านครับ นะครับ รอลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ
ไปต่อกันเลย โอ้ย กะสิล่มใส่กันแท้ <laughs> ลายนอนดินี่ เอาลายตั้งบ่
บ่ ได้ตั้งนี่แล้ว โอ้ หมายนะ
โอ้ โอ้ หม่องจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ พวกหนุ่ยมาซิดเบ็ดนี่ล่ะ ปลาหลายตะกี้
หลายดีเลย
ให้จั่งซี้ ปลา โอ้ย หมวกซิดเบ็ด ใส่เบ็ดเพิ่นก็ได้ <laughs> สีสันสดใสขนาด
มาพี่น้องมา
ไปต่อกันเลย
ลงไปทางไหน
ทางเดี๋ยวบางทางนี่ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวมันจำบ่ได้นะ แค่ใดกันแค่ใด ต้นโกต้นนี่ ต้นโกต้นนี่กี้ ตาพวกหน่วยเป็นเด็กน้อยอยู่เพียง ต้นนี่ จนว่าตอนนี้สิ 40 แล้ว เกิดมาก็เห็นแล้ว
โอ้ งาม หน้าไผ
บ่รู้ แม่นของเขาเจ้า ต้นโกต้นนี้
คือมันจะมาซื้อเบ็ดกบเจ้านี่นะ
อ่ะ
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง หมานบ่หมานครับ รอลุ้นรอติดตามนำกันครับ นี่ครับ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ หาความสุขได้ง่ายๆ บ่หาแต่ได้อยู่นำเมืองนำนาหรอกครับ อยู่นำบ้านนำซองเฮา
หาอยู่หากินตามธรรมชาติ
หาอยู่หากินตามวิถีบ้านเฮาครับ บ่มีหม่องใดสุขเท่าบ้านเฮาหรอกพี่น้อง สำหรับคนอีสานบ้านเฮานะครับ ฝากไว้ต้อนพี่น้องอยู่ไกลบ้านไกลซองนะครับเด้อ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็พอได้คลายความคิดฮอดบ้านครับ หาอยู่หากินพอได้คลายความคิดฮอดบ้าน เบิ่งแล้ว
โอ้
ดูนะครับ สิมีตัวบ่ครับ ก็ลุ้นรอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวหรือว่าบ่มีตัวครับ พอได้ปิ้งบ่ครับ พอได้ปิ้ง พอได้ต้มบ่ครับ หากินแบบวิถีชีวิตบ้านเฮาครับ ง่ายครับ
โอ้ แดดบดแล้ว แดดบดแล้ว
บรรยากาศดีดีครับ ลมวีวี
ลมวีวี ลมหนาวจะมาแล้ว ลมพัดวีวี เดี๋ยวจักหลัง ใส่เหมิดเลยบ่ ฮะ มาเที่ยงแน่จักหน้อยมันตกหลุมดู
บรรยากาศดีดีครับ จังได๋เนาะพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่เมืองนอกเมืองนา คิดฮอดบ้านบ่เนาะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้ว ขอให้พี่น้องคลายความคิดฮอดบ้านนะครับเด้อ เบิ่งตรงไหนตรงหน้าเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาครับ อยู่ดีครับ ไปอยู่ไสก็บ่คือบ้านเฮาดอกพี่น้อง คิดฮอดบ้านคิดฮอดช่อง ให้เบิ่งคลิปแล้วก็ให้คลายความคิดฮอดบ้านเด้อครับเด้อ
นี่ลงไปนี่ ย่านจำบ่ได้อยู่ <laughs> นับว่าจักหลัง
10 หลัง นะครับ
กี่ปลาติดแล้ว นี่ เออ ใส่บางหันนี่ มันไปแล้วบ่
สวบ
มีบ่
มันตุ่มดีวะหั่น
เออ มันจุบจุบ